น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย นั่น นั่น แอบ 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 แอบอยู่พี่น้องเบิ่งนั่น เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่านั่นนะ หนาม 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 พุ้นนะ พุ้นนะ หนามพี่น้อง หนาม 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 ยายข้าวหอมเดมือไปบ่ได้ หนาม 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 ขอ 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 ขอกินหน่อยเด้อ ปู ไป ปูลิโตนพี่น้องเบิ่ง นั่น ดอกเบ้อเร่อเลยพี่น้องดู ดอกเบ้อเร่อเทิ่ม น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย นั่น นั่น แอบ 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 แอบอยู่พี่น้องเบิ่งนั่น เห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่านั่นนะ หนาม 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 พุ้นนะ พุ้นนะ หนามพี่น้อง หนาม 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 ยายข้าวหอมเดมือไปบ่ได้ หนาม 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 ขอ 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 ขอกินหน่อยเด้อ ปู ไป ปูลิโตนพี่น้องเบิ่ง